สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของสูตรปักหลักหน่วยล่างตัวเดียวพร้อมกับสูตรเก่า ซึ่งผมจะมาคำนวณให้ผู้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมท่านที่ติดตามมานะครับก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในสูตรนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ผมลงให้ไปในงวดที่แล้วนะครับก็จะมีทั้งสูตรที่เข้าและสูตรที่หลุดนะครับ ที่ผมจะมาคำนวณให้ดูสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นสูตร ปักหลักหน่วยล่างนะครับที่สองสูตรนะครับสูตรตัวเดียวกับสูตรหลักหน่วยล่างนะที่คำนวณได้เก้ากับศูนย์นะซึ่งสูตรนั้นนะครับเป็นสูตรระยะยาวจากที่เข้าหลักหน่วยล่างมาสิบสองงวดติดนะครับงวดที่สิบสามที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ทำได้เก้ากับศูนย์นะครับ ทำได้เก้ากับศูนย์ถ้าเรานำไปเทียบกันหลายสูตรก็ชนที่เก้านะครับอย่างสองสูตรนี้ที่ผมเทียบชนให้ไปนะครับ สูตรเด่นหน่วยล่างสองสูตรชนเก้านะครับแต่เป็นไปหลักสิบเนาะ เลขที่ออกคือเก้า สี่นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาคำนวณให้ดูกันนะครับสองสูตรนี้นะครับสูตรเด่นหน่วยล่างตัวเดียวกับสูตรเก่านะที่ได้เก้ากับศูนย์นะครับ สำหรับท่านสนใจเราก็มาดูกันครับ ส่วนสูตร เด่นล่างตัวเดียวนะครับที่เป็นสูตร สูตรเก่าเข้ามานะแปดงวดนะงวดที่แปดได้เลขสี่นะครับแล้วก็จะมีคู่สองตัวที่จำไว้นะครับก็มี เอฟ ซี ที่ถูกนะสี่เก้าก็ดีใจด้วยนะครับ อ่าซึ่งสูตรนี้นะครับผมลงไว้แล้วนะครับสามารถที่ย้อนไปดูกันได้เนาะสำหรับอ่ามีจะมีบางท่านที่ถามเข้ามาเนาะเด่นล่างนะตัวเดียวนะซึ่งผมก็ คำนวณลงไว้ไว้แล้วนะครับ อ่าแต่ว่าคลิปนี้ที่ผมจะมานำเสนอให้ดูก็จะเป็นสูตร หลัก หน่วยล่างนะครับ ที่สองสูตรนะครับสูตรตัวเดียวกับสูตร เด่นสองตัวนะครับส่วนสูตรเทียบชนนะสูตรเทียบชนสองสูตรนี้นะครับก็ยังเข้าอยู่เนาะแต่มันเข้าตัวเด่นนะครับคือเก้าที่มานะเข้าหลักสิบล่างนะครับ ส่วนอันนี้นะครับสองสูตรนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้ดูกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ตามอยู่นะครับ ซึ่งสองสูตรนี้ครับมันชนเก้าเนาะนี่ครับที่ผมก็เน้นให้ไปนะเลขเก้าที่หลักหน่วยเนาะ นะครับก็พลาดไปนะครับ สองสูตรนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้ดูกันอีกทีนะครับ คลิปนี้ครับสำหรับในคลิปนี้ ก็จะเป็นสองสูตรอันนี้นะครับที่ผมจะมาคำนวณให้ดูนะสำหรับ เอฟ ซี ที่ตามอยู่นะครับสูตรหลักหน่วยล่างนะครับ ที่สองสูตรนะครับ สูตร สูตรใหม่อันนี้ครับตัวเดียวนอนดินหน่วยล่างนะครับได้เลขสี่ครับที่จะคือเก้าสี่นะครับ เรามาดูสถิติสูตรตัวเดียวกันครับ สถิติสูตรเด่นหน่วยล่างตัวเดียวสูตรนี้ครับ งวดที่สูตรเริ่มเดินคือในงวดที่ออกสองหนึ่งนะครับ ในงวดแรกครับสูตรนี้ได้เลขหนึ่งครับ มาที่หลักหน่วยล่างครับ ก็ถูกเป็นงวดแรกครับ ถัดมานะครับ ถัดมางวดที่สองนะครับได้เลขหกครับ ได้เลขหกมาที่หลักหน่วยล่างนะครับเป็นสูตรหน่วยล่างตัวเดียวนะครับสูตรนี้นะครับก็เป็นอีกแนวทางนะที่น่าสนใจนะครับถัดมางวดที่สาม ได้เลขแปดครับเข้าที่ตำแหน่งหลักหน่วยล่าง นะครับ งวดถัดมาครับงวดที่สี่ ได้เลขสี่ นะครับในงวดที่ได้เลขสี่ ออกเก้าสี่นะครับ สูตรนี้เดินมาสี่งวดติดนะครับ สำหรับท่านที่สนใจสูตร หน่วยล่างตัวเดียวสูตรนี้เราก็มาดูวิธีคิดสูตรนี้กันครับ อ่าซึ่งผมจะคำนวณให้ดูนะตั้งแต่ในงวดแรกครับที่สูตรเริ่มเดินที่จะเป็นงวดที่ออกสองหนึ่งนะครับอ่าเรามาลองคำนวณเทียบกันครับ วิธีคิดสูตรหน่วยล่างตัวเดียวสูตรนี้นำหลักสิบบวกกันสองครั้งหลักหน่วย บวกหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกกันสามครั้งบวกที่หนึ่งคงที่ครับ เรามาลองบวกดูครับ ศูนย์บวกสามเป็นสาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งคงได้สิบเอ็ดครับเด่นตัวเดียวที่ได้ในงวดแรกคือเลขหนึ่งครับ เลขที่ออกคือสองหนึ่ง นะครับสูตรนี้เด่นที่หลักหน่วยล่างครับ งวดแรกครับสูตรมาที่หลักหน่วยครับ นี่คืองวดที่สูตรเริ่มเดินนะครับ งวดถัดมาครับงวดที่สองนะครับเรามาลองคำนวณเทียบดูครับในงวดที่สองครับได้ได้เลขหกครับวันนั้นออกสองหกอ่าสี่หกครับ อ่าทีนี้ผมจะนำผลที่ออกจะมาตั้งคำนวณให้ดูกันครับ วิธีการคำนวณนะครับสูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวสูตรนี้นำหลักสิบบวกกันสองครั้งครับหลักหน่วย บวกกันหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกกันสามครั้ง แล้วก็บริหนึ่งคงที่ครับ หกบวกหกเป็นสิบสองบวกสาม สิบห้าบวกหนึ่งคงได้สิบหกเด่นตัวเดียวที่ได้ในงวดที่สองคือเลขหกนะครับเด่นหน่วยล่างในงวดนั้นครับงวดที่สองเลขหกสี่หก นะครับหกมาที่หลักหน่วยครับถูกเป็นสองงวดนะครับ งวดถัดมานะครับงวดที่สาม นะครับสี่ทีงวดที่สามศูนย์ได้เลขแปดครับเข้าที่หลักหน่วยล่างออกสองแปดนะครับ เรามาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดครับนำหลักสิบบวกกันสองครั้งหลักหน่วยบวกหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกกันสามครั้ง บวกหนึ่งคงที่ครับ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าครับเก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดบวกหนึ่งคงได้สิบแปดตัดตัวหน้าออกไปครับเด่น ตัวเดียวที่ได้คือเลขแปดในงวดที่สามงวดนั้นออกสองแปดครับ เลขเด่นแปดเข้าที่หลักหน่วยครับ ถูกเป็นสามงวดครับงวดถัดมางวดที่สี่ครับ ในงวดที่สี่และที่สี่ครับเลขที่ออกคือเก้าสี่นะครับ เรามาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดครับนำหลักสิบบนน้ำบวกกันสองครั้งครับหลักหน่วยบวกกันหนึ่งครั้งหน่วยแรกบวกกันสามครั้ง แล้วก็บวกหนึ่งคงที่ครั้งครับเรามาลองบวกดูครับ สองบวกเจ็ดบวกสี่บวกหนึ่งคงที่ครั้งนะครับสองบวกเจ็ดเป็นเก้าครับเก้าบวกสี่ได้สิบสามบวกหนึ่งได้สิบสี่ ดินตัวเดียวที่ได้คือเลขสี่ งวดที่สี่ เลขที่ออกคือเก้าสี่ นะครับ สี่มาที่หลักหน่วยล่างนะครับสูตรนี้เดินมาสี่งวดติดครับวันนี้ก็จะเป็นงวดที่ห้าครับ อ่ะสำหรับท่านสนใจสูตรหน่วยล่างตัวเดียวสูตรนี้เราก็มาดูครับ เรามาดูครับวันนี้ครับงวดวันที่สิบหก กันยายนนะครับหลักหน่วยล่างตัวเดียวจะเป็นตัวไหนนอกจากสูตรเดินนี้อันนี้นะครับตัวเดียวนะครับ เราก็มาลองคำนวณดูครับ จะตรงกับเลขที่ชอบไหมงวดนี้นะครับ พร้อมกับสูตรเก่านะครับในคลิปนี้นะครับสูตรเก่าที่เข้ามา อ่า สิบสามงวดติดนะครับ อ่าสูตรนั้นเด่นสองตัวนะครับ สูตรนี้จะเป็นแบบตัวเดียววิธีคิดก็นำหลักสิบบวกกันสองครั้งครับหลักหน่วยบวกหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกกันสามครั้งนะครับ แล้วก็บริหนึ่งคงที่ครับเรามาลองบวกดูครับศูนย์บวกหก บวกสองบวกหนึ่งคงที่อีกครั้งครับศูนย์บวกหกเป็นหก หกบวกสอง เป็นแปด บวกหนึ่งคงที่ครับนี่คือเลขคงที่ครับได้เก้างวดนี้ครับหลักหน่วยล่าง เด่นตัวเดียวที่ได้คือเลขเก้า นะครับซึ่งเป็นเลขคี่ครับ อ่าประมาณนี้แล้วถ้าเรายังมั่นใจอยู่ก็แคปหน้าจอกันไว้ครับถ้าเกิดสูตรเข้า เราสามารถที่นำสูตรนี้ไปคำนวณต่อได้นะครับ นี่คือสถิตินะที่สูตร เดินมานะครับสี่งวดซึ่งในสี่งวดแรกที่ผ่านมานะครับก็จะมีมาที่หลักหน่วยล่างอย่างเดียวเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ งวดที่ห้างวดนี้ครับหน่วยล่างตัวเดียวที่ได้คือเลขเก้าครับ นี่คือแนวทางงวดวันที่สิบหกกันยายนนะครับ ส่วนสูตรเก่า นะครับ ได้เก้ากับศูนย์งวดที่แล้วนะครับ นั่นคือสูตรนี้นะครับสูตรเก่าก็เข้ามา สิบสองงวดติดนะสิบสองงวดแรกนะเข้าที่หลังหน่วยล่างงวดที่สิบสามที่ผ่านมานะครับทำได้เก้ากับศูนย์ นะครับล่างออกเก้า สี่นะครับ ล่างออกเก้า สี่ อ่าซึ่ง สูตรนี้นะผมจับกับ เด่นล่างตัวเดียวแล้วก็เน้นมาที่ อ่า อ่าสี่เก้าเนาะที่ผมจับคู่ไว้นะสี่เก้าก็มี เอฟ ซี เนาะ อ่า ถูกนะก็ดีใจด้วยนะครับ อ่างวดนี้ครับสำหรับท่านที่จะตามสูตร อันนี้เนาะซึ่งผมก็จะคำนวณดูกันนะครับสูตร เด่นล่างสองตัวสูตรนี้นะครับ ก็ยังติดมาล่างอยู่นะครับเต็มไปหลักสิบล่างนะครับจากที่เข้า หลักหน่วยล่างมานะครับสิบสองงวดติดงวดที่สิบสามไปหลักสิบล่างนะครับ จะมีบางงวดเนาะ ติดมาสองตัว นะครับ ติดมาสองตัว งวดที่ออกแปดเก้านะครับก็มาที่หลักสิบนะครับ อ่ะงวดนี้ครับ สำหรับท่านที่จะตามสูตรนี้ก็ต่อนะครับ งวดนี้นะครับสูตร อ่าสูตรเด่นล่างนะครับสองตัวเดินดีสูตรนี้ วิธีคิดนะครับอ่ะ ผมจะนำผลที่จะมาตั้งคำนวณให้ดูกันครับ อันนี้จะเป็น สามตัวท้ายครั้งที่สองนะครับ เลขที่ออกคือสองสองศูนย์ท้ายครั้งที่สามเลขที่ออกคือศูนย์เก้าสี่ ท้ายครั้งสี่จะเป็นสามแปดแปดครับ เรามาลองคำนวณดูครับนำหลักแสนบวกด้วยหลักร้อยครับสิบล่างบนหนึ่งครั้งหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้ง หลักร้อยครั้งที่สองบนครั้งหลักสิบครั้งที่สองบนครั้งหลักร้อยครั้งที่สามบวกกันหนึ่งครั้งหลักร้อยครั้งที่สี่ นำมาบวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยห้าคงที่ครับ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดครับเจ็ดบวกเก้าสิบหกบวกสี่ยี่สิบยี่สิบบวกสองยี่สิบสองบวกสองยี่สิบสี่ บวกสามยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดบวกห้าคงที่ครับ สามสิบสองเด่นตัวแรกที่ได้งวดนี้เลขสองนะเพิ่มไปหนึ่งแต้มเป็นสาม งวดนี้ครับสูตรเก่านะครับเด่นที่สองกับสาม นะครับนี่คือสูตรเด่นล่าง นะครับซึ่งในสิบสองงวดแรกที่ผ่านมาก็เข้าที่หลักหน่วยล่างอย่างเดียวนะครับงวดที่สิบสามที่ผ่านมาไปหลักสิบล่างเนาะ งวดนี้ครับงวดที่สิบสี่นะครับเด่น ที่สองกับสามนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับสูตรเก่าอันนี้เนาะ สูตรจะเดินต่อได้หรือไม่นะครับ วันนี้เป็นงวดที่สิบสี่ครับ เด่นที่สองกับสาม นะครับ ถ้าถูกใจก็แคปหน้าจอกันไว้ครับสำหรับสูตรนี้นะครับ สูตรตัวเดียวนะครับหลักหน่วยล่างวันนี้นะครับ ได้เลขเก้าครับ หน่วยล่างตัวเดียวงวดนี้นะครับที่น่าสนใจนะครับ สูตรตัวเดียวนะครับหลักหน่วยล่างนะครับงวดนี้เป็นงวดที่ ห้า นะครับเด่นหน่วยล่างตัวตัวเดียวเนาะได้เลขเก้างวดวันที่ สิบหก กันยายน นะครับ ก็เป็นอีกแนวทางนะที่น่าสนใจนะครับก็นำไปพิจารณาดูนะครับถ้าเรายังมั่นใจอยู่ก็แคปหน้าจอกันไว้ครับสามารถที่นำไปจับคู่เด่นกันได้เนาะ ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ขอ เอฟ ซี ทุกท่านจนครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ